มายืนใกล้ๆแหน่เบิ่งในเซลฟีเฮ็ดคลิปเรียวให้คนเบิ่งก่อน
นี่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชัยภูมินะครับที่มีภูเขาล้อมรอบอำเภอเลยชาติยังแน่นๆอยู่เลยครับและมีคาเฟ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติแห่งนี้กิจสตูดิโอภูมิใจเสนอทิวผาคาเฟ่
ธรรมชาติ นั่ง
พิกัดบ้านหนองแต้อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิทางไปคาเฟ่ผ่านหมู่บ้านเป็นวิถีชีวิต slow life slow life
รู้จักบ่ล่ะหำนี่ล่ะดินแดนสาวบ้านแต้ขี่จักรยาน
อ๋อ นี่ไงดินแดนสาวบ้านแต้นี่เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากปลายฝนต้นหนาวข้าวยังเขียวอยู่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่ครบเครื่องมีทั้งเครื่องดื่มและอาหารจบทีเดียวเลยเด้
โซนนี้สิเป็นกระโจมติดทุ่งนาข้าวเขียวๆอีกโซนหนึ่งสิเป็นน้ำสีฟ้าๆมักหม้องใดเรียกเอาโลด
แต่ว่าวิวนี่สุดยอดเลยพี่น้องเกินคำบรรยายวันเถาะ
สแกนสั่งอาหารโลดเด้อสะดวกสบายบ่ต้องยากมาเอิ้นพนักงานยาก
และนี่คือเมนูที่เราจะรีวิวในวันนี้ครับ เป็นตาแซ่บให้เมนูแรกคือกุ้งถังครับร้อนๆเทลงอายทวนๆน้ำลายสอปากเลยทีเดียวตาแซ่บ
เมนู ใส่ถุงมือจักหน่อยพร้อมแล้วบัดนี้
กุ้งตัวใหญ่มันๆฉ่ำๆเลยครับพี่น้อง
รสชาตินี่จัดจ้านโอ้ถึงพริกถึงขิง
ใครกินเผ็ดไม่ได้จะต้องข้ามเมนูนี้ไปนะต่อไปคือกุ้งเผาอบเกลือเด้อพี่น้องเด้อนี่เนื้อหวานฉ่ำเลยพี่น้องจิ้มลงน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มันคักแล้วก็ต้มยำปลานิ่นน้ำใสใส่หม้อไฟมั่งสิละ
ครับ กุ้ง เลย สดน้ำรองคอโกกไปแล้ว
ตามมาด้วยกุ้งทอดราดซอสมะขามกุ้งตัวใหญ่ๆทอดกับกรอบราดด้วยซอสมะขามเปรี้ยวหวานกับปลากระพงลุยสวนฉ่ำ
ครับ แล้ว อยู่ร้านด้วยน้ำซอสสูตรเด็ดจากทางร้านเด้
ๆส่วนอันนี้คือตำหน่อไม้สาวบ้านแต้แซ่บอยู่ได้พี่น้องเป็นหน่อไม้ผู้หน่อไม้ปลาตบท้ายด้วยผัดผงกะหรี่ซีฟู้ดจ้าคุณดูวิวข้างหลังดีหลักล้านเลยนะเนี่ยไม่รู้จะถ่ายไงให้สวยเหมือนที่ตาสองหน่วยของผมเห็นนะโดนเดี๋ยวพาขอบโคออกมากินข้าวเจอธรรมชาติสิมันกับผ่อนคลายคือกันเด้อละสูช่วงนี้ข้าวเขียวยังไม่เก็บเกี่ยวรีบมากันเด้อ
แซ่ แหม เฮ้ย ไม่ โดน ช่วง